เออ
โอ้หาวไง
ง่วงนอน
ฮะ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
อืม
โอ้อุตส่าห์พามาเที่ยวอะไรเนี่ย
อะไร
ฮะ
อะไร
อรัญ อรัญแล้วนี่คืออะไร
โอ้
พอมาถึงนี่คืออะไรแต่ตอนนี้ถึงแล้วอรัญ
เละเทะไปหมด
เนี่ยแต่ก็นี่คืออะไร
อืม
นี่ซีรีส์เจ็ดร้อยอืม แต่ของครบอยู่ หัวสวยอยู่นะ หัวสวยฝาโปร่งมีเขาถอดมามันกัน
ทางกระแทก
เผื่อแบบว่ายกลงอะไรนะมันจะกระแทก ก็ถึงอรัญเรียบร้อยแล้วล่ะประมาณ
จะเที่ยงแล้ว
สิบเอ็ดโมง ถึงแล้วอรัญอำเภออรัญนะ บ้านอะไรนะไอ้ตำบลอะไรนะ
ผ่านศึก
ตำบลผ่านศึก
แค่ตำบลก็น่ากลัวแล้ว
เออ นี่ดูเลยดูดูรอบๆหัวก่อน
อะแอ
แหม นี่มาสดๆร้อนๆเลยนะนี่กำลังตรวจสอบนะ โอ้โหโผล่มาน็อตก็ไม่ใส่ให้
ก็ใส่เองแล้ว
โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวก็ตรวจสอบดูก่อนว่ามีอะไรมาบ้าง ภายในคอนโซลดำนะ ดูเลย
สวยอยู่สวยอยู่
เออ
ขายตัวแต้งเลย
อืม
เครื่อง
พยายามมองตรงนี้ก็พอ
เครื่องยูหกด้วย
ดูข้างหลัง
ประเทศไทยแค่ยูห้านี่ยูหกแล้วไปรุ่น
นี่ มาอย่างนี้โอเค
สวยนะสวยอยู่
ก็ นู่นกระชนกระชน
วางมาใต้ท้องรถนอนตัวเบลอเลย
นี่กระชนอยู่นี่ ชนฝาโปร่งนี่ ชนเงาเงาเลย ไปดูอะไรนู้น เกียร์ลูกนี้
นนเกียร์
นี่เกียร์นี่เกียร์นี่ นี่ เจ็ดเกียร์เดินหน้า รีถาดอ้าวมาดูอะไรไหม นี่อะไร มีแหนบหน้า เอากลาง คานหน้า
กันโครง
เฟรมเฟรมเอ่ออุ้มเครื่องเอ่อเฟรมอุ้มเครื่องด้านหลัง กันโครงหน้าถังลมถาดแบตนะซื้อหนึ่งชุดก็ต้องได้แบบนี้มาทุกคันนะ ต้องได้แบบนี้มาทุกคัน แต่อันนี้ที่มันมีเฟรมอุ้มเครื่องหลังมากับอ่า ขายึดกระบอกยกหัวเพราะว่าหัวมันเป็นถุงลม
กระบอก
หัวอะไรคือถุงลม
นี่มาดูสิ
อ่ามาเอามาหมอบดูด้วยกันเนี่ย
นี่นี่เขาเรียกถุงลม
นี่เขาเรียกว่าตัวเนี้ยคานหน้าถุงลมไม่ได้คานหน้าแหนบ มันก็จะเป็นเฟรมรับมาข้างนอกอย่างนี้นี่มันจะมาโอบนอกอย่างนี้ พอเวลาเราใส่แหนบไปปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมาโอบปุ๊บแหนบมันจะกระแทกนี่ มันก็เลยต้องเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนหูแหนบหน้า เออแค่นั้นเอง นะครับ อ่าคานหน้าถุงลมก็จะเป็นแบบนี้นะ เออมีเขาจัดของมาให้เรียบร้อยแล้วก็นี่ถึง
อยากกลับบ้านแล้ว
เอ่อสดๆร้อนๆเลย รถอยู่โน่นโน่นโน่นมาแอบดูไม่ได้
ไม่ไปนะขาหายนะ
นู่นน่ะ
นู่นนู่นนู่นน่ะรถนู่นน่ะ
รถจอดอยู่นู่น
นู่นน่ะ ไม่น่ะในป่าน่ะ
เป็นซูโม่ เป็นซูโม่นะก็ ไม่กล้าเดินไปหมาหมากัดไม่กล้าเดินไปหมากัดก็ วันนี้วันแรกก็เดี๋ยวจะได้อาจจะได้รื้อรื้อหัวนู้นไว้ก่อนรื้อหัวลงนะ เดี๋ยวรอเจ้าของบ้านย้ายรถมานะรื้อหัวลงรื้ออะไรลงเสร็จปุ๊บก็ พรุ่งนี้น่าจะได้บรรเลงเพลงล็อกแหละนะครับที่อรัญนะ ก็เดี๋ยวดูจะใช้เวลากี่วันอย่างน้อยคันนี้ก็ต้องมีหกเจ็ดวันแหละดูแล้วนะรถอ้อยด้วย
มีแน่
ต้องมีแน่นอนต้องมีแน่นอนนะครับ ก็เสร็จจากตรงนี้แล้วนะถ้าจะต่อที่นครสวรรค์นะ ที่นครสวรรค์เสร็จจากนครสวรรค์แล้วก็ต่อที่ระยอง
เดี๋ยวพี่
ระยองเอ่อ ที่บ้านพี่นกก็คันคันที่สามแล้วที่จะไปทำเนี่ย เดี๋ยวรอชมกัน นี่ที่อรัญถึงแล้วแล้วเดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรบ้างที่อรัญนะ จะได้อะไร กับที่อรัญบ้างก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
บ๊ายบายคุณปูน